ส่งงานนะครับผม NPR 150 นะครับ ก็ ตีคอหอนนะครับ คอเดิมโครงเดิมนะครับ ความร้อนปกตินะฮะ พร้อมกับยกชุดหม้อพักออกนะครับใส่เป็นชุดแทนหม้อพักนะครับ ขันน็อตยกหน้าแปลนออกได้เลยนะครับอันนู้นของเก่านะครับ ก็เดินตรงเป็น2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วมาขยายเป็น3 นิ้วช่วงนี้นะครับ นี่นะครับขยายเป็น3 นิ้วแล้วก็ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว10 นิ้วนะครับ304แท้อย่างหนานะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน